เผ็ดมากนะคะสำหรับแม่ออยเนาะ ซีซัส น้ำพริกกะปินะคะ ทุกคนนี่เป็นไงคะทุกคนวันนี้แม่ออยก็ชวนเข้าครัวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แม่ออยจะชวนทุกคนนะคะทำน้ำพริกกะปิค่ะ ซึ่งกะปิของแม่ออยเนาะใกล้จะหมดแล้วค่ะ ทุกคนน่าจะตำทั้งหมดเลยนะ อย่างหนึ่งวันนี้แม่ออยจะทำไข่เจียวนะคะ ทุกคนซึ่งอยู่ที่นี่ใบชะอมไม่มีนะคะ แม่ออยก็จะใช้ใบเนี่ยค่ะ ทุกคน ใบRucolaนะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะแม่ออยจะใช้ใบตัวนี้นะคะ แทนผักชะอมค่ะทุกคนแล้วก็ใบผักตัวนี้นะคะ สามารถใช้แทนแกงขี้เหล็กได้ เขาจะออกมีออกรสชาติขมนิดๆนะคะ ทุกคนเนาะ แต่ว่ามันก็อร่อยเหมือนกันค่ะแม่ออยก็ทำให้มิ่งขวัญกินบ่อยๆนะเราคนไทยเนาะก็ดัดแปลงในรูปแบบของอาหารไทยเรานะเนาะหาวิธีเอาว่าเราจะทำยังไงให้ได้กินอาหารไทยแล้วก็รสชาติใกล้เคียงอาหารไทยมากที่สุดเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ อันนี้พริกแดงของแม่ออยเนี่ยก็ใกล้จะเน่าแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยเอามาจะมาทำน้ำพริกกะปิเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าซื้อมามันกินไม่ทันอ่ะทุกคนเนาะ นี่นะก่อนที่จะตำแม่ออยก็จะขอหั่นให้มันละเอียดสักหน่อยหนึ่งนะมันจะได้ตำง่ายๆค่ะทุกคน นี่นะคะกะปิแม่ออยอ่ะเหลืออยู่แค่นี้ก็จะใส่ให้หมดเลย ตำให้มันเข้ากันนะทุกคน แม่ออยเคยเอ่อ ซื้อน้ำพริกกะปิแบบสำเร็จรูปแบบขวดนะคะยี่ห้อหนึ่งที่เมืองไทยนะ ติดมือมาค่ะทุกคนแล้วก็เอามากินค่ะทุกคนเออมันก็ง่ายสะดวกดีนะเวลาเราอยากกินเราก็เปิดขวดเปิดฝาได้เลยนะทุกคนแล้วก็กินอะไรแบบเนี้ยทีนี้มิ่งขวัญเขาไม่ชอบเขาบอกว่ามันไม่อร่อยนะคะทุกคนเนาะ สงสัยก็คงจะได้ซื้อมาแค่ครั้งเดียวนะ <laughs> ก็เลยเออตำเองก็ได้มันก็ไม่ยากหรอกแต่ อยู่ที่นี่นะคะทุกคนบางทีไปเอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ต บางทีไปซูเปอร์มาร์เก็ตเอ่อของฝรั่งเนี่ยของที่เยอรมันเนี่ยนะคะ บางทีก็มีบางทีก็ไม่มีนะ ส่วนใหญ่จะไม่มีซะมากกว่านะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเอ๊ะ เดี๋ยวแม่ออยจะแบ่งใส่กระปุกแบบนี้นะคะเอาไปแช่แข็งเนาะเมื่อก่อนแม่ออยทำถ้าทำเยอะเนาะแม่ออยก็จะห่อเอ่อพลาสติกแล้วมาค่ะทุกคน เป็นห่อเล็กๆนะคะแล้วก็ใส่ถุงปิดให้สนิทนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นเนาะแม่ออยก็เอาไปแช่แข็งนะแต่ว่าวันนี้อ่ะแม่ออยอ่ะ ทำนิดเดียวนะคะทุกคน ถ้าเกิดหมดนี่ก็คือมันเยอะเกินไปแม่ออยก็เลยจะแบ่ง ใส่กระปุกเอาไว้นะแช่แข็งค่ะทุกคน คือเราไม่ต้องปรุงนะคะ เราก็ตำเอาไว้แบบนี้เลย แล้วเวลาเราจะกินเนี่ย เราค่อยมาปรุงนะ เอาออกจากช่องแช่แข็งนะ แล้วเราค่อยมาปรุงเติมมะนาว เติมน้ำปลา น้ำตาลอะไรแบบนี้ค่ะ นี่นะ ส่วนอันนี้เหลือหน่อยนึงแม่ออยก็จะ กินวันนี้เลยนะคะทุกคน เนี่ยวันนี้สามีเข้ามาก็อาจจะแบบตกใจนะคะ กลิ่นอะไรเหม็นๆนะคะทุกคน ต้องขออภัยสามีอย่างแรงนะ แล้วเราก็เขียนวันที่ติดไปด้วยนะ เราจะได้รู้ว่าเออน้ำพริกกะปิ เอ่อกล่องนี้ทำเมื่อไหร่อะไรแบบนี้ค่ะทุกคนเนาะ อีกอย่างหนึ่งเวลาเราเปิดหาเราจะได้หาง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นกล่องทึบแบบนี้ใช่ไหมล่ะทุกคน มันก็ จะไม่รู้เนาะว่าอะไรอยู่ข้างใน ดังนั้นเราก็ต้องมีชื่อติดเอาไว้หน้า กระปุกแบบนี้หน้ากล่องแบบนี้นะคะ น้ำปลาลงไปสักหน่อยนะ เพราะว่า เออ มันเผ็ดมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแม่ออยไม่ค่อยกินเผ็ดเนาะ แล้วก็มิ่งขวัญเนี่ยไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนน้ำพริกกะปินะคะ อยากจะบอกว่าเผ็ดมากนะคะสำหรับแม่ออยเนาะ ซีซัดเลยค่ะทุกคนนี่ไม่รู้ว่ามิ่งขวัญจะกินได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไป เจียวไข่กันดีกว่านะคะ นี่ค่ะทุกคนดูหน้าตาใกล้ๆนะ ผักอันนี้ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน ไข่เจียวน้ำพริกกะปินะคะทุกคนนี่เป็นไงคะน่ากินไหม